ยังอยู่กันที่เศรษฐกิจไทยนะคะไปดูภาคการส่งออกกันสักหน่อยนะคะล่าสุดมีตัวเลขเดือนสิงหาคมแม้ว่าจะโตได้นะคะแต่เริ่มเห็นสัญญาณที่แผ่วจากมาตรการของภาษีที่เริ่มมีผลนะคะติดตามกันในช่วงของ Economic Focus ค่ะ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงพาณิชย์แถลงตัวเลขการส่งออกนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะเพราะว่ายังโตได้นะคะแต่ว่าสัญญาณการเติบโตเริ่มชะลอตัวลงนะคะแล้วก็มีการประเมินกันด้วยว่าในช่วงที่เหลือของปีนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปน่าจะเริ่มเห็นผลกระทบจากเรื่องของมาตรการภาษีสินค้านำเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาหรือว่าตัว reciprocal tariff ที่จะส่งผลต่อตัวเลขการส่งออกในระยะต่อไปนะคะโดยคุณพูนพงษ์นายนาภากรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคโฆษกกระทรวงพาณิชย์นะคะได้แถลงข่าวภาวะการค้าระหว่างประเทศของประเทศไทยนะคะเพราะว่าการส่งออกในเดือนสิงหาคมมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือราว แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทเติบโตขึ้นได้ค่ะ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือว่า year on year ซึ่งตัวเลขนี้เป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสี่ ติดต่อกันแล้วแล้วถ้าไปหักสินค้าเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันและทองคำรวมถึงยุทธปัจจัยนะคะก็พบว่าการขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่ะการส่งออกในเดือนสิงหาคมมีโมเมนตัมที่แผ่วลงนะคะเพราะว่าถ้าจำกันได้เดือนก่อนหน้านะคะมีการขยายตัวถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เติบโตในอัตราที่ขยายตัวต่ำที่สุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนเลยทีเดียวหรือว่านับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในขณะที่สาเหตุหลักก็ทำให้ตัวเลขการส่งออกของบ้านเราชะลอตัวลงเนี่ยมาจากหลายปัจจัยค่ะโดยเฉพาะอัตราภาษีศุลกากรต่างตอบแทนหรือว่าตัว reciprocal tariff ของสหรัฐเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานอกจากนี้มีความชัดเจนของอัตราภาษีที่ยามทำให้ผู้นำเข้าในต่างประเทศส่วนใหญ่นั้นเริ่มวางแผนจัดการความเสี่ยงด้านราคาก็เลยลดความจำเป็นในการเร่งนำเข้าสินค้าหรือว่า front loading ที่เคยมีก่อนหน้านี้นะคะทำให้ภาคการส่งออกของไทยชะลอตัวลงอุปสงค์ของผู้บริโภคในสหรัฐเองก็อ่อนแอจนทำให้ระดับสินค้าคงคลังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนส่วนการแข่งค่าของเงินบาทค่ะตั้งแต่ต้นปีบ้านเราเนี่ยเงินบาทแข็งค่ามาแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะคุณพลพงศ์บอกว่าย่อมส่งผลต่อภาคการส่งออกอย่างเลี่ยงไม่ได้โดยราคาสินค้าส่งออกของไทยจะแพงขึ้นเมื่อแลกเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐโดยการส่งออกตลอด แปด เดือนแรกของปีนี้นะคะมูลค่าอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะขยายตัวได้ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าไปหักนะคะสินค้าเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำยุทธปัจจัยก็ยังโตได้ค่อนข้างสูงถึงกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันส่วนการนำเข้าบ้างนะคะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมูลค่าการนำเข้านะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัวเช่นกัน สิบห้าจุ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าตลอด แปด เดือนแรกของปีนะคะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะโตได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะดุลการค้าของบ้านเราค่ะเดือนสิงหาคมขาดดุลไปนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภาพรวม แปด เดือนแรกของปีประเทศไทยขาดดุลการค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะถือว่าเป็นการกลับมาพลิกขาดดุลครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนหรือนับตั้งแต่เดือนเมษายนในต้นปีที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ถ้าเราไปดูภาพรวม แปด เดือนแรกของปีนี้นะคะมูลค่าการส่งออกเนี่ยนะคะถ้าคิดเป็นเทอมของเงินบาทบ้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาทค่ะโตขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่วนการนำเข้านะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาทนะคะขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอด แปด เดือนแรกก็ทำให้ไทยมีดุลการค้าขาดดุลนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณ ทีนี้นั่นคือภาพรวมในช่วงแรกนะคะซึ่งหลายคนก็มองว่าเราเองอาจจะมี front loading นะคะก็คือมีการเร่งส่งออกสินค้าไปยังประเทศคู่ค้าก่อนที่จะเจอมาตรการภาษีสินค้านำเข้าไปยังสหรัฐอเมริกานะคะแล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้คือแล้ว สี่ เดือนที่เหลือจะเป็นอย่างไรทางด้านของกระทรวงพาณิชย์บอกว่าก็น่าจะส่งออกได้ขยายตัวต่อเนื่องนะคะแต่แนวโน้มชะลอตัวลงค่ะและมีโอกาสหดตัวได้ด้วยเช่นกันสาเหตุสำคัญก็มาจากการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐซึ่งเป็นตลาดส่งออกของไทยเนี่ยนะคะที่สำคัญเริ่มมีแนวโน้มชะลอตัวลงแล้วหลังมาตรการภาษีมีความชัดเจนแนวโน้มเร่งส่งออกหรือว่าตัว front loading ก็เริ่มแผ่วลงไปช่วงที่เหลือของปีมูลค่าการส่งออกก็อาจจะเฉลี่ยเพียงแค่เดือนละ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็อาจจะมีการปรับคาดการณ์ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายค่ะสดคมองว่าประมาณการทั้งปีนะคะก็น่าจะอยู่ที่การส่งออกขยายตัวได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะและคาดว่าทั้งปีก็อาจจะโตตามเป้าหมายแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูช่วงสุดท้ายที่เหลือ สี่ เดือนของปีนี้ค่ะ
Reciprocal Tariff เองเนี่ยนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้เริ่มต้นมีผลในหนึ่งสิงหาคมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของตัวผลของเขาจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลายคนจะตั้งคำถามว่าและจะเริ่มเห็นได้ชัดเจนเมื่อไหร่กันบ้าง ประเด็นนี้เองนะครับทางคุณปริชยาฤทธิ์สุข ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยของศูนย์วิจัยกสิกรไทย K-Research บอกว่าแม้ว่าการส่งออกไทยในช่วง แปด เดือนแรกนะครับ อย่างที่เฟิร์นรายงานไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยขยายตัวที่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แต่ว่าช่วงที่เหลือปีนี้คาดว่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญแหละครับโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังตั้งประมาณการภาพรวมส่งออกไทยอันนี้ทั้งปีเลยนะครับ เอาไว้ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปดูกันบ้างว่าเหตุผลนะครับเป็นอะไรกันบ้าง ข้อแรกครับ ผลกระทบจาก reciprocal tariff ชัดเจนครับ ก็ในเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับ โดยมีผลบังคับใช้อย่างที่บอกครับ ตั้งแต่ เจ็ด สิงหาคม ยกเว้นสินค้าที่อยู่ระหว่างการขนส่งที่ต้องนำเข้าภายใน ห้า ตุลาคม ดังนั้นตอนนี้ในเดือนสิงหาคมยังเห็นผลไม่ชัด สอง ครับ การเร่งการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไปยังสหรัฐตรงนี้ก็คงจะชะลอตัวลงโดยเฉพาะถ้ามาตรการปรับขึ้นภาษีนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์ที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐชัดเจนขึ้น ซึ่งน่าจะกดดันการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวเนื่องกับไทย ภาพรวมการส่งออกอย่างมีนัยสำคัญด้วย ข้อที่สามครับการส่งออกจีนนอกตลาดสหรัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับในหลายตลาดเลย เช่น <coughs> อาเซียนบ้านเราโดนแน่ อินเดียแอฟริกา ซึ่งแน่นอนจะส่งผลกระทบนะครับต่อการส่งออกไทยไปยังตลาดพวกนี้ด้วย เช่น กรณีของรถยนต์ นอกจากนี้อาจจะเป็นการลดโอกาสในการสร้างตลาดใหม่ของไทย ทดแทนตลาดสหรัฐที่เสียไปอีกด้วย แนวโน้มเศรษฐกิจและการค้าโลกคาดว่าจะมีการชะลอตัวลงครับ โดยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อคือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตในกลุ่มเศรษฐกิจหลักยกเว้นสหรัฐอยู่ใกล้เคียง ห้าสิบ สะท้อนภาคการผลิตที่ไม่ขยายตัวครับ รวมถึงค่าระวางเรือที่มีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องตั้งแต่มิถุนายนของปีนี้ไปแล้ว นอกจากนี้ต้องไปดูนะครับการพิจารณาของศาลฎีกานะครับในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับในประเด็นที่ว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นั้น สามารถที่จะมีอำนาจอยู่ในขอบเขตในการประกาศภาวะฉุกเฉิน ไอ อี อี พี หรือเปล่านะครับเกินขอบเขตอำนาจของประธานาธิบดีหรือไม่ ถ้าเกิดตัดสินว่าการใช้อำนาจเกินขอบเขตก็จะส่งผลให้การปรับภาษี reciprocal tariff นี้เนี่ยนะครับยกเลิกออกไปด้วย นอกจากนี้ครับการแข็งค่าของเงินบาทที่ปรับตัวขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนับตั้งแต่ช่วงต้นปี อันนี้เนี่ยเรามานับจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน กระทบรายได้ผู้ส่งออกในรูปเงินบาทนะครับมากกว่าคำสั่งซื้อที่ลดลง เพราะการส่งออกสินค้ามักจะตั้งในรูปแบบของเงินดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่การส่งออกของไทยเองมีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจการค้าโลกค่อนข้างจะมากทีเดียวครับ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ